บุรีรัมย์ขอ 1 แต้มเพื่อการันตีแชมป์สมัยที่ 8 ลำพูนดวลขอนแก่นคู่นี้ใครชนะหายใจคล่องขึ้นเลยนะครับ ส่วนอีกคู่ครับชลบุรี FC บอลเปลี่ยนโค้ชพร้อมส่งลำปางกลับสู่ไทยลีก 2 สวัสดีครับศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกนัดที่ 27 จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไป preview กันเลยนะครับ เริ่มที่คู่วันเสาร์ครับราชบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของ พีที ประจวบ FC โดยเลกแรกเนี่ยราชบุรีบุกไปถล่มประจวบถึงรังต่อพิฆาต 5-1 นะครับส่งผลให้โค้ชโจเทียศักดิ์โพอ้นต้องเด้งออกจากเก้าอี้เลย ซึ่งการไปเล่นที่บ้านของราชบุรีเนี่ยในนัดนี้ไม่ใช่งานง่ายของประจวบแน่นอนครับเพราะราชบุรีขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งในบ้านอยู่แล้ว เกมนี้ทีมเยือนจะไม่มีธนาเศรษฐ์สุจริตเด็กเก่าของราชบุรีครับที่ติดใบเหลืองครบ4ใบ ขณะที่สถานการณ์ของทัพต่อพิฆาตครับต้องหวังมีแต้มกลับออกมาครับเพื่อลุ้นอยู่รอดต่อไป ส่วนเจ้าถิ่นราชบุรีครับไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพเพราะไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนแต่ก็ต้องมาลุ้นอาการบาดเจ็บของโจทานเข็มดีครับที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมว่าจะหายกลับมาทันหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้เนี่ยก็น่าจะส่งไฮเพวินครับลงเล่นแบ็คขวา แทนนะครับส่วนผู้เล่นรายอื่นก็อยู่กันครบครับทั้งจักรพันธ์แก้วพรหมปฐมชัยเสือสกุลซาฟวีราซิสแล้วก็เดินเลนะครับโดยราชบุรีเนี่ยยังแอบลุ้นอันดับที่ 3 เพื่อไปเล่นรอบเพลย์ออฟในศึก AFC Champions League อยู่ แล้วก็เล่นในบ้านต้องใส่เต็มแน่นอน คู่ต่อมาครับสุโขทัย FC อันดับที่ 10 ยังไม่การันตีรอดตกชั้น พบกับ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดอันดับที่ 8 นะครับที่ 2 นัดหลังเก็บชัยชนะมา 2 เกมติด โดยเลกแรกนะครับคู่นี้สุโขทัยบุกไปเฉือนชนะ BG ถึงถิ่น 1-0 ซึ่งนับเป็นครั้งแรกนะครับที่ทัพค้างคาวไฟบุกไปเอาชนะได้นะครับแต่สถานการณ์เวลานี้ครับ BG ดูกลับมาอยู่ในฟอร์มของตัวเองแล้วนะครับหลังจากมีการปรับ DNA จนลงตัวนะครับภายใต้การคุมทีมขัดตาทัพนะครับของโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์แต่นัดนี้นะครับทัพเดอะแรบบิทจะไม่มีสารัตอยู่เย็นแล้วก็จักรพันธ์ไพสุวรรณครับที่มีใบเหลืองครบ4ใบแต่ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับเพราะยังมีชวัฒน์วิรชาติแล้วก็พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลคอยขับเคลื่อนแดนกลางนะครับโดยมีธีรศิลป์แดงดาเป็นกำลังหลักในแนวรุกส่วนเจ้าถิ่นเกมนี้ครับจะไม่มีเรวเฮอาราอิที่ติดโทษแบนนะครับหลังมีใบเหลืองสะสมครบ9ใบนะครับซึ่งถือว่ามากสุดในลีกฤดูกาลนี้เลยนะครับแต่ผู้เล่นรายอื่นนะครับก็พร้อมลงสนามทั้งจักริดเวชพิลมเลอสันเทียมราชนะครับโดยเกมนี้ถ้าสุโขทัยเก็บ3แต้มได้เนี่ยโอกาสอยู่รอดมีสูงขึ้นเยอะเลยนะครับส่วน BG หากหวังกลับไปอยู่ในท็อป 5 ของตารางก็ต้องเร่งเก็บ3แต้มให้ได้นะครับคู่ถัดมาครับเวลา 19 นาฬิกาครับผมถือว่าคู่นี้เนี่ยเป็นบิ๊กแมตช์ของสัปดาห์นี้เลยครับเพราะว่าเป็น 2 ทีมนะครับที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นโดยขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับอันดับ 14 เปิดบ้านรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์อันดับ 13 โดยขอนแก่นนะครับมีแต้มตามลำพูนอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับทำให้ผลการแข่งขันในนัดนี้เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นการตัดแต้มกันเองนะครับโดยผลงานในเลกแรกนะครับเสมอกันมา 1-1 และ 5 นัดหลังสุดของขอนแก่นเนี่ยไม่ชนะเลยแล้วก็แพ้มาถึง 3 นัดติดส่วนลำพูนครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมนี้เนี่ยทัพราชันโคขาวจะไม่มีทศพลลาเทศนะครับแล้วก็นนท์ม่วงงามที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ4ใบ ทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับอาจเป็นโอกาสของสายวิทย์ขำเปี่ยมหรืออดิศักดิ์ดวงศรีนะครับส่วนเจ้าถิ่นครับทัพจงอางพยองไม่มีปัญหาในการจัดทัพนะครับทำให้พร้อมจัดเต็มนะครับส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามทั้งอิฟสันเมโลเดชาสะอาดโฉมแล้วก็อลงกรจอนาทองนะครับปิดท้ายที่คู่วันเสาร์ครับกวางซงมหาภัยลีโอเชียงรายยูไนเต็ดอันดับที่6นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ต้องการเพียงแค่1คะแนนก็จะคว้าแชมป์สมัยที่8ทันทีซึ่งคู่นี้เนี่ยก็มีดราม่ากันตลอดนะครับโดยการเจอกันในเลกแรกของฤดูกาลนี้ครับบุรีรัมย์เปิดบ้านเอาชนะไปได้ถึง4-1ครับแต่การมาเล่นในบ้านของเชียงรายก็ไม่ใช่งานง่ายครับโดยเจ้าถิ่นเกมนี้จะขาดแค่ชินภัทรลีออเท่านั้นที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบถึง8ใบนะครับส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับไม่มีปัญหาในการจัดทัพแม้ว่าจะต้องกำศึกในเกมกลางสัปดาห์มานะครับซึ่งเกมนี้ผมมองว่าเชียงรายเนี่ยคงไม่อยากให้บุรีรัมย์มาฉลองแชมป์ในบ้านของตัวเองแน่นอนนะครับแล้วก็พร้อมพังงานฉลองแชมป์ด้วยซ้ำแต่การเล่นให้ได้ผลเสมอกับบุรีรัมย์ครับไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหลังจากบุรีรัมย์นะครับก็บุกไปแพ้ทรูแบงคอกมาแล้วนะครับทำให้ต้องลุ้นกันในเกมนี้ครับมาต่อกันที่คู่วันอาทิตย์นะครับเริ่มแข่งขันเวลา 18 นาฬิกาทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่แทบจะการันตีไปเล่นรอบแบ่งกลุ่ม AFC Champions League แล้วนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปลิศ เทโร FC ที่เพิ่งโดนถล่มมานะครับในศึก FA คัพเมื่อกลางสัปดาห์โดยผลงานเกมลีกในเลกแรกนะครับของคู่นี้เนี่ยทัพมังกรโล่เงินนะครับเปิดบ้านเฉือนชนะมา 1-0 จากประตูชัยของชานุกูลการินที่พร้อมกลับมาลงสนามในเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็จะขาดวิทยามูลวงแบ็กซ้ายที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ4ใบขณะที่เจ้าถิ่นนะครับเกมนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับแต่ว่าจะจัดตัวผู้เล่นต่างชาติยังไงเพราะเฮเบอร์ตี้แล้วก็วิลเลมโมต้าเนี่ยฟอร์มกำลังดีนะครับและนี่ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นในการเตรียมทีมสำหรับถ้วยเอเชียในฤดูกาลหน้าของโค้ชแบนด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยต้องดูว่าโค้ชทั้ง2คนจะอยู่ต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าสัญญาของโค้ชแบนนะครับทัชตะวันศรีปานและก็โค้ชอ้นหลังสรรวิวัฒน์ชัยโชคก็จะหมดสัญญานะครับในช่วงสิ้นปีนี้เช่นเดียวกันครับส่วนผลเกมนี้จะออกมาเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันเวลา 18 นาฬิกานะครับนครราชสีมาบาต้า FC อันดับ 11ที่สะดุดมา2เกมติดนำให้สถานการณ์ของการหนีตกชั้นยังไม่ปลอดภัยจะเปิดบ้านรับทีมฟอร์มแรงอย่างการท่าเรือ FC อันดับที่3กำลังลุ้นไปเล่นเพลย์ออฟในศึกถ้วยเอเชียซึ่งแม้เพิ่งแพ้ให้กับบุรีรัมย์นะครับในรอบรองศึกช้าง FA คัพมาแต่ในเกมลีกเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะมา4นัดติดต่อกันซึ่งในเลกแรกคู่นี้การท่าเรือเปิดบ้านเอาชนะไปได้ 2-0 แต่เมื่อดูสถิตินะครับการเจอกันที่บ้านของทัพสวัสดิ์แคทแล้วเนี่ยการท่าเรือไม่มาชนะตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับจึงน่าสนใจนะครับว่าโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นจะมีทีเด็ดเบรกฟอร์มแรงของทีมสิงห์เจ้าท่าได้หรือไม่นะครับโดยเกมนี้ครับเจ้าถิ่นจะไม่มีพัชรพลอินทนินและก็วสันต์โฮมแสนนะครับที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ8ใบ ส่วนการท่าเรือครับจะไม่มีทั้งนิเกบ้านะครับแล้วก็แฮมิลตันโซเรสนะครับที่สะสมใบเหลืองครบตามจำนวนนะครับโดยรายหลังเนี่ยน่าจะเป็นกองหน้าที่โดนใบเหลืองมากที่สุดในลีกแล้วนะครับก็โดนไปถึง 8 ใบ ซึ่งการขาด 2 ผู้เล่นต่างชาตินะครับโดยเฉพาะแฮมิลตันเนี่ยอาจทำให้เกมรุกของสิงห์เจ้าท่าน่ากลัวลดลงไปโดยเฉพาะลูกกลางอากาศ อีกคู่ในวันอาทิตย์ลำปาง FC อันดับสุดท้ายของตารางครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี FC อันดับที่ 7 ที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชโดยในทางทฤษฎีเนี่ยลำปางเนี่ยยังมีลุ้นรอดตกชั้นอยู่นะครับแต่ว่าสถานการณ์จริงๆแล้วเนี่ยก็คือแทบจะตกชั้นแน่นอนแล้วหากแพ้เกมนี้ ส่วนชลบุรีภายใต้การคุมทีมของอดุลาโซต้องเร่งเรียกความมั่นใจให้กับลูกทีมให้ได้นะครับโดยการเจอกันในเลกแรกคู่นี้ชลบุรีเปิดบ้านถล่มมา 4-0 และเกมนี้ทัพรถม้ามรกตจะขาดจอร์จฟิลิปเป้ครับปราการหลังคนสำคัญทำให้แนวรับอาจมีปัญหา ส่วนชลบุรีที่ปล่อย 3 ดาวรุ่งให้กับทีมชาติไทยนะครับทั้งชานรงค์พรหมศรีแก้วฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์และทรงชัยทองฉ่ำนะครับไปช่วยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในศึกซีเกมอาจจะต้องปรับทัพนะครับหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ 3 ตัวผู้เล่นกลับมาหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนนะครับเกมนี้แล้วก็หากชลบุรีหวังจะเรียกศรัทธาแฟนบอลเกมนี้แหละครับที่ต้องเอาชนะให้ได้แล้วก็ตอกฝาโลงส่งลำปางกลับสู่ไทยลีก 2 อย่างเป็นทางการนะครับปิดท้ายที่คู่สุดท้ายในสัปดาห์นี้ครับเมืองทองยูไนเต็ดอันดับที่ 4 ที่ชนะในเกมลีกมา 7 นัดติดต่อกันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอีกหนึ่งทีม ที่น่าจะรอเวลาตกชั้นอย่างหนองบัว พิชญ FC อันดับรองสุดท้ายนะครับโดยเกมนี้ครับมาริโอยอฟสกี้ไม่มีปัญหาในการจัดทัพสามารถส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามเพื่อหวังคว้าอันดับที่ 3 ในการไปเล่นรอบเพลย์ออฟในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า ส่วนหนองบัวเนี่ยจะขาดเพียงวัฒนาภายนุ่มครับที่มีใบเหลืองครบ 4 ใบนะครับรวมถึงพีรพงษ์เรือนนินนะครับที่ยืมมาจากเมืองทองก็อาจจะลงสนามช่วยทีมไม่ได้นะครับซึ่งเกมนี้ทีมเยือนอาจจะต้องปรับทัพเพื่อเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลหน้านะครับในไทยลีก 2 ส่งผลให้คุณภาพของทีมอาจจะลดลงไปนะครับทำให้เกมนี้เมืองทองดูจะขี่พอสมควรแม้ในเลกแรกจะเสมอกันมา 2-2 นะครับก็เมืองทองนะครับมีลุ้นคว้าชัย 8 นัดติดได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของการ preview ศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับนัดที่ 27 ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ